สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอละครในหัวข้อการเสี่ยงดวงและชนบท
ชื่อเรื่อง
ในชื่อเรื่อง สายไปแล้วไอ้หม่ำจะทำโดยช่างเชื่อมโลหะ และช่างกลโรงงานขอบคุณครับ
ไปลูกมากินข้าวมา
อะไรกินมาพ่อ
มีอะไรบ้างอ่ะนี่ข้าวไข่เจียว กินไหมอ่ะลูก
กิน
เรากินแล้ว
พ่อขอตังค์หน่อย
เอาลูก พ่อมี
ไม่พอพ่อ
พ่อมีตัวนี้
ขออีก
ไอ้ยาพ่อมี
โอ้
แล้วลูกไม่เอาตังค์เหรอ พ่อผมไปโรงเรียนแล้วนะครับพ่อเอาเดี๋ยวพ่อตังค์เลยลูก
ไปโรงเรียน คุย
เอ้าน้องทำไมไม่เข้าโรงเรียนอ่ะ
ไปเรียนเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาแล้ว มามา
นี่ไปไหนดีเรา
ปากกันรอดดีกว่า
ที่ไหนดีวะ
ที่ไหนดีวะ
นี่เหรอ
กินเลย
หมู่บ้านข้างนี่เหรอ หมู่บ้านข้างนี่เหรอว่าไง
ได้ได้ได้
เออ
โอเค
ตอนไปซื้อบุหรี่ไปด้วยอ่ะ
ได้
ได้ ไป
เออวันนี้มีตังค์น้อยนะมีกี่บาทวะ
มี 200พ่อให้มา
อ๋อไม่พอว่ะ ไปขออีกได้ไหมวะ
ได้
เฮ้ยกูมีรุ่นพี่เว้ย ให้กู้เงิน
เออใช่
กับพวกอ่ะ สนใจปะ
สน สน
โอเค ไป
ได้ ได้ ไปกู้เงินก่อนเลย
ไปกู้เงิน
ไป รถ ไปขึ้นรถเลย
ไปขึ้นรถ ตามตามตาม
วันนี้มีติววิชาอะไรอ่ะ วิชาอะไร
เชื่อม
เชื่อมเหรอ
เราหาความรู้อยู่
อ๋อ
ของนายติวอะไร
ของเราเหรอ ติวกลน่ะ
กล
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ นี่น้องผมอ่ะ มากู้อ่ะพี่ได้ปะ
เฮ้ยลูกพี่ มีคนจะมากู้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ได้เร็วจังวะ
กี่วัน
2 วัน ถ้าพวกมึงไม่คืนนะ มึงโดนพวกกูแน่
ได้
ได้ พ่อแม่ผมช่วยผมรู้ได้ไหมครับ
ยังไงลูกพี่
ได้แล้ว อุ้ยได้ว่ะแม่งเลยวันนี้ไปกินเลี้ยงกันไหนดีวะ
ไหน
ได้วะ เป็นไปอ่ะ ยังไงดีครับ ไปกินที่ไหนดีวะ
เอาที่ไหน
ไปกินเหล้า
ตะวันแดงว่ะ
โอ้ยตะวันแดงว่ะ
ได้
ไป
จะไป
โอ้ ไปเพื่อน
อยากเสียงแล้วโอ้โห
โอ้ยเหี้ย ไปกู้อีกวะที่เดิม
ไปกู้อีกวะไหม
เออแม่งแล้วว่าของเก่าไม่คืนเลยด้วย
เออดิ
อย่าลืมว่ะ
ไงดี
ไปกู้อีกรอบไหมเผื่อลอง
รอบนี้
เฮ้ยรอบนี้เราจะไม่โดนเหรอวะ
ไม่โดนแน่
โดนเปล่าลองดูก่อน
ได้ได้ไอ้ดิ
เอาว่ะ เฮ้ยพี่น้องผมจะมากู้อีกรอบหนึ่งพี่ได้ปะ
ยังไงลูกพี่ รอบก่อนยังไม่จ่ายเลย
โอ้ยแล้วพี่ ลองกู้อีกรอบได้ไหมพี่ เดี๋ยวผมมาหามาให้
เดี๋ยวผมเอามาคืนนะพี่
เดี๋ยวมาคืนผมเอามาคืน
ไม่ได้
เดี๋ยว ไปหาของเก่ามา
หาของเก่าคืนก่อนได้
ไม่ได้ หาของเก่ามาคืนก่อนนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมรีบไปหาของเก่ามาใช้นะพี่ ครับ
โอ้พี่ผมหาไม่ได้จริงพี่
เฮ้ย เดี๋ยวกูพามึงไปเที่ยวที่บ้านนึงมา
ไป
มึงไปขอเงินกับพ่อแม่มึงไป
พ่อ ผมของเงินได้แล้ว
พ่อไม่มีให้ พ่อบอกอะไรใช่ไหม
แต่งั้นกูก็ลงกับพ่อมึงนะเอ้า
โอ้ยยัดแม่งวันนั้น
เยอะเยอะ ไอ้มึงเยอะ
โอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ผมตั้งเรียนพ่อครับเนี่ย
ทำเหมือนที่พูดแล้วกัน
โอเคครับพ่อ